สวัสดีครับผมเจมส์กิติศักดิ์รับสร้างบ้านวันนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองแวงอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เราพามาชมบ้านทรงปัญญายกสูง1 เมตร เป็นทรง signature ของบริษัทเรา
ฟังก์ชันเป็นยังไงครับ
ฟังก์ชันหลังนี้อยู่ที่3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงครับแล้วก็หลังนี้ไม่มีห้องครัวนะครับ
ว้าวโอเคเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมภายหน้าบ้านกันเนาะ
ได้ครับผม
ตรงนี้เป็นอะไรครับน้องเจมส์สีดำๆนี่ครับ
ตรงนี้จะเป็นเสาโชว์หน้าบ้านครับผมประดับด้วยหินกาบสีดำและติดด้วยไฟกิ่งโชว์หน้าบ้าน
ครับไอ้ที่เงาๆนี่ครับคืออะไรครับ
แล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นราวสแตนเลสม้านั่งที่เอาไว้พิงหลังครับผมตัวนี้จะมีราคาเพิ่ม แต่เรามี ราวสแตนเลสให้ลูกค้าเลือกครับผม
ครับก็คือทางบริษัทเราเนาะ
ใช่ครับ
จะให้ลูกค้าเลือกระหว่างจะเป็นม้านั่งหรือว่าจะเป็นราวสแตนเลสใช่ไหมครับม้านั่งไปไหนครับชี้ให้ดูหน่อย
ใช่ครับ จะเป็นตัวดำนี่ครับผมจะเป็นม้านั่งใช่ครับ
อ๋อสีดำๆนี่ใช่ไหม ไว้นั่งเนาะ
ประดับด้วยกระเบื้องสีดำครับ
อืม
ตอนนี้ลูกค้าเลือกแต่ตกแต่งเอง
ครับราวบันไดอย่างนี้บริษัทให้มาไหมครับน้องเจมส์
ตัวนี้บริษัทจะไม่ได้ให้ครับจะเป็น ราคาเพิ่มที่ลูกค้าเลือกมา
อ๋อก็คือ บริษัทให้เป็นรายเรียบเนาะบริษัทจะให้เป็นรายเรียบแต่ว่าถ้าเกิดว่าลายอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แต่อย่างนี้
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ใช่ครับ
บ้านหลังนี้กระเบื้องเราบังคับลูกค้าไหมครับหรือว่าให้ลูกค้าเลือกเองครับ
กระเบื้องบ้านหลังนี้จะไม่บังคับลูกค้าครับผม
อืม
ลูกค้าจะสามารถเลือกลายหรือเลือกขนาดกระเบื้องตกแต่งได้
ครับว้าวอ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูต่อครับ
ไปครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าบ้านด้านหน้านี้จะเป็น ฝ้าเพดาน ทางบริษัทเราจะให้ฝ้าเพดาน2จุด
เป็นฝ้าหลุมสองจุด
ใช่ครับฝ้าหลุม2จุดจุดแรกลูกค้าติดตรงหน้าบ้านพร้อมประดับด้วยไฟเพดานครับผม
ครับ ครับ
หน้าบ้านจะเป็นกระจก ใสเขียวพร้อมกับอลูมิเนียมสีดำครับผม
ครับ อันนี้ลูกค้าเลือกสีได้ไหมครับ
เลือกได้ครับผมจะเป็นอลูมิเนียมขาวหรือ
สีดำก็ได้
กระจกใสดำก็ได้ครับผม
อ๋อโอเคฝ้าที่เราให้ลูกค้าเป็นฝ้าของยี่ห้ออะไรครับเป็นของ SCG ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจะเป็น
ทั้งหลังเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ตามนี้ครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูตรงบริเวณนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
เมื่อตอนต้นคลิปเราให้ดูแบบ ด้านหน้านะครับอันนี้มาดูของจริงนั่งได้ไหมครับน้องเจมส์
ใช่ครับ อันนี้ นั่งได้ครับผม
นั่งเดี๋ยวนั่งให้ดูสิ
อันนี้จะทำมา รับน้ำหนักอย่างดีครับผม
ลำหนักอย่างดีใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ สามารถรับได้เป็น100 โล
เป็น100 โล
ไปครับแล้วเราไปชมข้างในกันครับ
โอเคไปดูข้างในกัน โอ้อันนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรครับน้องเจมส์
อันนี้จะเป็นห้องโถงกลางบ้านครับผมพร้อม
โอ้โห
ฝ้าหลุมอีกหนึ่งจุดที่ลูกค้าเลือกใส่ไฟโชว์
แสดงว่าบ้านหลังนี้มีฝ้าหลุม2จุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกค้าเลือกติด2จุดเพราะทางบริษัทเราให้2จุด
ว้าวคิดเงินเพิ่มไหมครับ
ลูกค้า ไม่มีส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ
ว้าวโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันก่อนครับ
ห้องนอนแรกจะเป็น ห้องนี้ครับผม อันนี้ขนาดห้องจะอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรครับผม จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งให้4จุดครับ
ในห้องมีปลั๊กไฟไหมครับน้องเจมส์
มีครับผมปลั๊กไฟจะ ไว้ห้องละ2จุด ทางบริษัทเรา
หัวเตียงกับปลายเท้าเลย
ใช่ครับ
ถ้าไม่เพียงพอนี่สามารถเพิ่มได้ไหมครับ
สามารถเพิ่มได้ครับแต่ว่าต้องมี ส่วนต่างเพิ่ม
เราก็แจ้งก่อนเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องที่2ครับ
โอเคครับ
ส่วนนี้จะเป็นห้องที่2ครับห้องนี้ จะได้บานกระทุ้ง2แล้วก็บานเลื่อน1บานครับผม
ครับขนาดห้องนี้อยู่ที่ 3 เมตรคูณ3 เมตร
ขนาดห้อง 3 ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยว ก่อนจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องน้ำเนาะตอนนี้เรารับงาน ภาคไหนบ้างครับ
อันนี้เรามีภาคกลาง อีสานเหนือ แล้วก็ตะวันออก ตะวันตกครับผม
ครับผม
จะมีทั้งหมดประมาณ25
ก็
เอ้ย22 สาขา
22 สาขารองรับ 55 จังหวัด
ก็ ใช่ครับครอบคลุม55 จังหวัดครับผม
<laughs> แล้วนี่เป็นผลงานการก่อสร้างของสาขาไหนครับ
อันนี้จะเป็นผลงานการก่อสร้างของสาขาอุบลราชธานีครับ
ว้าว